มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยังคงเป็นดราม่าที่สังคมจับตามองอย่างต่อเนื่องนะคะ กรณีวัดพระบาทน้ำพุล่าสุดนักแสดงตลกชื่อดังส้มเช้งสามช่า ออกมาเล่าประสบการณ์ตรง ผ่านทางทีมข่าวไทยรัฐบันเทิง หลังเคยเดินทางไปทำบุญที่วัดแห่งนี้หลายครั้ง ส้มเช้งเผยว่าครั้งแรกที่ไปวัด เธอเองรู้สึกประทับใจ เพราะว่ามีพระออกมาต้อนรับพูดคุยแล้วก็ให้พร จนเกิดความอิ่มบุญและตั้งใจจะกลับไปอีก แต่เมื่อครั้งหลัง เธอเลือกนำสิ่งของไปถวายแทนเงินสด กลับไม่มีพระออกมาต้อนรับเหมือนเดิมทำให้เกิดความสงสัยว่านี่คือวัดจริงๆ หรือกำลังทำงานลักษณะเหมือนบริษัทเอกชน ต่อมาเธอยังสังเกตเห็นศิลปินตลกคนหนึ่งไปยืนร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆ พร้อมกล่องรับบริจาค ซึ่งส้มเช้งเองก็เคยมีโอกาสร่วมร้องเพลงการกุศล แต่กลับมีคนสะกิดเตือนว่าอย่าไปยุ่งเลย เพราะเขาไม่โปร่งใส อีกทั้งยังมีการพูดถึงระบบแบ่ง 70-30 ก็คือ 70% เข้าวัด ส่วนอีก 30% เป็นค่าตอบแทน ทำให้เธอรู้สึกสับสนว่าแท้จริงแล้วนี่คือบุญหรือว่าอาชีพกันแน่ นอกจากนั้นเธอยังเล่าประสบการณ์ที่ทำให้ผิดหวัง เมื่อได้นำโปรตีนหลายลังไปถวายให้ผู้ป่วย แต่กลับได้รับการต้อนรับหรือคำขอบคุณจากพระหรือใครเลย บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยโต๊ะทำงานเลขาและก็เจ้าหน้าที่ทำให้รู้สึกเย็นชาไร้อบอุ่น ขณะเดียวกันเพื่อนของเธอที่เคยเจอของบริจาคบางอย่าง ถูกนำไปทิ้ง หรือแม้แต่ถูกนำออกมาขาย แม้จะหมดอายุแล้วก็ตาม ส้มเช้งยอมรับตรงๆว่าหมดศรัทธาจริงๆ เพราะสิ่งที่พบไม่ตรงกับภาพลักษณ์ที่เคยเชื่อและศรัทธามาโดยตลอด จนทำให้เธอหันไปทำบุญกับวัดบ้านนอก หรือวัดที่ขาดแคลนจริงๆแทน เธอยังเผยอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ตัดสินใจหยุดใส่บาตรก็คือ การเห็นพระมองซองเงินในมือของเธอ ขณะที่เธอกำลังจะใส่บาตรแทนที่จะก้มหน้ารับอย่างสงบเหมือนพระทั่วไป อีกทั้งยังเคยเห็นบาตรของพระบางรูปเต็มไปด้วยเงิน แต่ไร้อาหาร จนทำให้เธอมองว่าการบิณฑบาตในบางครั้ง ไม่ใช่การบำเพ็ญเพียรตามหลักศาสนาอีกต่อไป แต่กลายเป็นช่องทางทำมาหากินของพระบางรูปแทน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ